สวัสดีค่ะเจอกับช่อง khun pink Japan นะคะ วันนี้ก็อากาศดีมากเลยแดดจัดจ้านแต่ลมแรงมาก 12 องศาค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปทานอาหารอินเดียกันค่ะ คุณนี้ก็กำลังสูบลมรถจักรยานอยู่นะคะ คุณพิงก็จะวันนี้เราจะไปจักรยานกันค่ะ ใกล้บ้านเองค่ะ ไปกันนะคะ ไปกินอาหารอินเดียกันค่ะ คุณโรจังลูกคุณพิงค์นะคะ คุณนี้ก็เตรียมพร้อม ปกติเขาจะมีรถจักรยานของเขาแต่คือวันนี้ไปจักรยานที่มีแบตเตอรี่นะคะ โอเคค่ะ ไปกันค่ะ คุณนี้ไปก่อนแล้วค่ะ โอ้ขอโทษทีค่ะมือไปกันค่ะ บ้านตอนนั้นที่เคยทำคอนเทนต์นะคะ สร้างเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้ขับจักรยานมือเดียวนะคะ อันตรายมากเลย บริเวณแถวบ้านคุณพิงค์ค่ะ หลังบ้านนะคะ เราจะไปทะลุ แล้วก็จะไปถนนใกล้บ้านเองค่ะ ใกล้ๆเองค่ะ ไปกันนะคะ อาจจะสั่นหน่อยนะโอ้โหอีกนิดเดียวไม่ได้แล้วค่ะ โอเคค่ะ ออกมาถนนใหญ่แล้วค่ะ นี่ถนนจักรยานนะคะ คุณนี้ติดไฟแดงรอค่ะ คุณนี้ปั่นจักรยานแม่บ้านค่ะอ้าวได้แล้วทางจักรยานถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ ร้านเดิมร้านเก่านะคะ ไปค่ะอาหารอินเดียนะคะ เข้าไปข้างในกันค่ะ โอ้คนเยอะมากเลยค่ะทุกๆคน ค่ะทุกๆคนเราก็ได้เบียร์มานะคะ คุณนี้ไม่ดื่มเพราะว่าเราคุณ What is that this one?
I forgot.
We don't know what is that, but Lisa to form beer โอเคฟรีมากับเบียร์นะ วันนี้ลูกค้าเยอะมากเลยค่ะทุกๆคน โอเคค่ะ เรามาดื่มเบียร์รอนะคะ 乾杯ค่ะ รู้จักชื่อแล้วค่ะ พาพาโด พาพาโดนะคะ พาพาโดรสชาติเป็นแบบไหนเรามากินกันค่ะ แล้วก็ได้นี่มาอีกค่ะ มาทานรออาหารนะคะ วันนี้ลูกค้าเยอะมากค่ะ เป็นครั้งแรกที่เรามาแล้วก็เห็นลูกค้าเยอะนะคะ ลูกค้าเยอะมากค่ะ เรามาทานพาพาโดกันค่ะ พาพาโด good with beer คุณนี้บอกนะคะ คุณนี้บอกนะคะ จริงๆค่ะ ดีมากกับเบียร์ค่ะ เข้ากันมากกับเบียร์นะคะ มาแล้วค่ะ ของคุณพิงค์นะคะ ว้าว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  เผ็ดสุดในร้านค่ะ ค่ะ เดี๋ยวของคุณนี้ก็มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ นางใหญ่แบบเบ้อเร่อเท่อเลยค่ะ มากินกันนะคะ ว้าว มาค่ะทุกคนเรามาจ้วงกันนะคะ ต้องฉีกนี่ก่อนค่ะ ได้นันมาแล้วค่ะ นัน garlic ก็คือนันกระเทียมค่ะ กินกันค่ะ บอกอร่อยที่สุดไม่ใช่ค่ะ เผ็ดที่สุดในร้าน เผ็ดจริงๆค่ะ เผ็ดอร่อย ฮะ เบอร์รี่ อร่อยมากค่ะ แล้วก็นันเขาแบบกระเทียมกลิ่นกระเทียมอย่างดีมากเลยค่ะ หอมมาก อร่อยมากค่ะ เราจะมาทานอีกรสชาติหนึ่งนะคะ ของตัวนี้นะคะ คนเยอะมากเลยค่ะ ลูกค้าเยอะนะคะ เรามาชิมรสชาติที่สองนะคะ จ้วงตัวนี้เลย อร่อยมากเลย แต่คุณพิงชอบรสชาติแรกก่อน แต่มาจ้วง
Papa, I was dipped it in this one so that I meant to dip it in here.
เลยแบบ chicken, right? The vegetable, the chicken. คือคาเลไก่กับผักนะคะ คุณพิงชอบไก่ค่ะ อร่อยมาก อร่อยมาก
Mama, later can we go there where you bought this from again? So I can see what I want.
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลืบไลฟ์ของคุณครูนี้นะคะ ว่าเขากินคาเลของอะไรนะคะ มาจ้วงกันค่ะ
My curry. My curry.
มาค่ะ ไปวางก่อนนะคะ ไปจ้วงของคุณครูนี้มาค่ะ แล้วก็คือแล้วก็ sweet, very sweet, sweet ออกรสชาติหวานค่ะ เนี่ยของคุณนี่หวานค่ะ แต่ของคุณพิงอร่อย อร่อยกว่า เพราะเผ็ดกว่าค่ะ ชนะเลิศ
Like peanuts, I don't know if that's more expensive than the Vietnamese place that we go to.
โอเคคุณครูนี้ได้นานมา <laughs> ร้อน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 มาอันใหม่นะคะ คือฟรีนันค่ะ ร้านนะคะ อาหารเที่ยงค่ะ มากินกันต่อค่ะ Go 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 go. โอชิ โอชิเดโอ้ feel good. ค่ะทุกๆคนเราสองคนก็อิ่มกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะกลับบ้านกันแล้วค่ะ นี่ร้านนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง khun pink Japan ด้วยนะคะอ่ะ
Subscribe チャンネル登録よろしくお願いします。
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะ แล้วเจอกันที่ต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ。